ของกันหน่อยครับ ก่อนส่งมอบ อู่ดังย่านบางบัวทองครับ อู่เฉพาะทาง สำหรับแฟนคลับ สตาร์ด้า สตาร์ด้า จีแวกอนโดยตรงนะครับผม ตัวนี้เป็น แวคคัมกระตุ้นเฟืองท้ายนะครับแวคคัมกระตุ้นเฟืองท้ายของ สตาร์ด้า จีแวกอนนะครับ เป็นงานเป็นงานเทียบจากไต้หวันนะครับตัวนี้ เพราะว่าของแท้ของแท้เบิกศูนย์ เอ็ม เอ็ม ที เอส ไม่ไหวตัวหนึ่งตก ห้าพัน เศษ อ่า ตัวนี้ สองพันแปด ครับ ตัวนี้ สองพันแปด ค่าจัดส่งก็กิ้งก้างทักมาครับ เดี๋ยวว่ากัน นี่นะครับอ่าเช็คความเรียบร้อยหน่อยของใหม่ครับของใหม่แกะกล่องมาเลย สั่งมาโดยตรงผมมีทั้งของไททันนะครับอ่าไม่แตกต่างที่หูนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวจัดส่งให้ครับพี่สวัสดีครับ